คุยกันนะคะกับทิศทางของราคาทองคำในรอบสัปดาห์นี้และจากนี้ไปนะคะกับทางด้านของรองประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะคะตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์ค่ะคุณพวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณธนวันค่ะ
ค่ะเมื่อคืนนี้ทำไมทองคำร่วงแรงถึงร้อยเหรียญเลยคะ
คือหลักๆน่าจะมาจากนักลงทุนเริ่มไม่เชื่อมั่น เพราะว่าเอ่อเมื่อวันเมื่อวันซืนเนี่ยทองคำร่วงลงมา เก้าสิบ เหรียญ แล้วหลังจากร่วงลงมาแล้วเมื่อวานก็นักลงทุนเชื่อว่าน่าจะยืนได้แต่กลับยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์ไม่ได้ พอหลังยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์ไม่ได้แรงขายก็แรงขายกันมาค่อนข้างเยอะ เมื่อวานก็มีการปรับฐานมาอีกประมาณ ร้อย ร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์ สองวันรวมกันนี่ก็ตกเกือบ สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์ แต่หลักๆเนี่ยนอกจากหนึ่งความไม่เชื่อมั่นสองเราจะสังเกตได้ว่าหลังๆเนี่ย Spider Gold Act ไปทางไหน ทองคำก็จะไปทางนั้น เพราะว่า volume ของ Spider Gold ค่อนข้างสูง สองวันที่ผ่านมาเนี่ย Spider Gold ขายเกือบ ห้าสิบ ตัน เยอะมาก
ค่ะ
เมื่อวานวันเดียว ยี่สิบเจ็ด ตัน อันนี้เป็นตัวที่ drive เป็นตัวหลักนะคะ ตัวตัวรองที่สองก็คือว่าเราจะสังเกตได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยทองคำจะเกาะไปกับยูโร
ค่ะ
correlation จะไปทางทิศทางเดียวกัน หลังๆก็จะมีตามบ้างสวนบ้าง หรือกับน้ำมันตามบ้างสวนบ้าง แต่ช่วงนี้ให้นักลงทุนมาสังเกตที่ ตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกา เมื่อไหร่หุ้นขึ้นทองจะลง หุ้นลงทองจะขึ้นค่ะ
ค่ะ นะคะทีนี้ถ้าหากดูจากแรงขายของกองทุนต่างชาตินะคะดูแบบนี้แล้วเนี่ยคุณพวรรณประเมินไหมคะว่าราคาทองน่าจะปรับฐานลงไปอีก
คือ มันจะมีอีกข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่ง ซึ่งข่าวนี้มาทีไร ทองคำรับทันทีก็คือว่าหลังตลาดคอมเมกปิดเนี่ยมีการประกาศมาว่าวันนี้ถ้าช่วงอเมริกาเปิด จะมีการขึ้น margin อีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แน่นอนเลยค่ะ ทองคำยังไงก็ต้องลง แต่ จะจะต้องดูว่าลง แรงแค่ไหนเราให้ แนวรับไปวันนี้ที่พันเจ็ดร้อยสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าอันนี้เอาไม่อยู่ก็น่าจะร่วงลงไปต่อ
ค่ะ
แต่ใดๆก็แล้วแต่มันลงมา สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วมันลงเท่ากับครึ่งหนึ่งของที่ขึ้นมาโดยปกติแล้วทองคำเนี่ยถ้าขึ้นไปเท่าไหร่เวลาการปรับฐานจะปรับลงมาประมาณครึ่งหนึ่งเที่ยวนี้ปรับมาประมาณครึ่งหนึ่งแล้วถ้าลงลึกกว่านี้เนี่ยอาจจะมีแรงดีดขึ้นไม่เท่ากับไอแรงที่มันเคยเป็นไฮมาก่อน อาจจะต้องใช้เวลาที่จะกลับขึ้นไปหาไฮนักลงทุนต้องจับตามอง ถ้าถามตัวดิฉันเอง ถ้านักลงทุนยังไม่มี position เลย ให้หยุดดูจนกระทั่งตลาดนิ่ง ความเสี่ยงจะน้อยนิดนึง
ค่ะ
แต่นักลงทุนที่มีอยู่ในมืออยู่นะคะ ให้จับตามองว่าถ้าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ แนวต้านแนวรับต่อไปอยู่ที่พันหกร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์แล้วมันจะลงตรงนั้นน่าจะเป็นระดับสุดท้ายไม่น่าจะหลุดตรงนั้นแล้วค่ะ
ค่ะ
แถวนั้นถึงแถวพันเจ็ด พันเจ็ดร้อยสิบ พันหกร้อยแปดสิบแถวนั้นถ้าจะทยอยสะสมอาจจะปลอดภัยกว่าค่ะ
ค่ะสั้นๆนะคะช่วงนี้นะคะมองว่าปัจจัยอะไรที่พอจะต้องติดตามแล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองขยับขึ้นได้บ้างคะ
น่าจะเป็นวันศุกร์ที่จะถึงที่มิสเตอร์เบนเบเนเก้จะออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเวลาเขาแถลงข่าวนโยบายการการเงินเนี่ยบางครั้งในเรื่องเดียวกันตลาดรับ ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> อย่างที่บอกคือหลังจากมิสเตอร์เบนเบเนเก้ออกมาแถลงข่าวแล้วอยากให้นักลงทุนมองที่ตลาด หลักทรัพย์ของอเมริกาว่าเอ่อ NASDAQ เป็นยังไง เอส แอนด์ พี เป็นยังไงถ้าเป็นบวกทองก็ยังคงลบอยู่ถ้าเป็นลบทองโอกาสมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นค่ะ
ค่ะตอนนี้ตลาดที่ต่างประเทศนี่เขามีการเพิ่มมาจิ้นกี่ครั้งแล้วคะ
เออสำหรับปีนี้เนี่ยรู้สึกจะขึ้นมาแล้วสามครั้งครั้งที่แล้วประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครั้งนี้ก็ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะขอบคุณ
ด้วยความที่ทองคำปีนี้ปีเดียวปรับขึ้นมาถึงหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมันที่เขาขึ้นมาจิ้นเพราะว่าป้องกันความเสี่ยงอะค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณพวรรณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์จากทางด้านของ YLG นะคะแนะนำนักลงทุนช่วงนี้ใครยังไม่มีสถานะสำหรับ Gold Future นะคะนิ่งๆไว้ก่อนเลยนะคะอย่าเพิ่งปุ่มป่ามเข้าไปนะคะใครมีอยู่แล้วก็ติดตามข่าวให้ดีนะคะมอนิเตอร์เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ทองคำไม่รู้จะเป็นขาลง